นะนอกจากบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี แต่ก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้กรณีพิเศษครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ใช้บาตรนะครับวันนี้ไม่ได้ใช้บาตร นิมนต์ฉันรวมกันที่ กัปปิยภูมิโรงครัวทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะขออนุโมทนา นะหลวงปู่บุญช่วยปุญญาปาโล นะร่วมสร้างธนาคาร โอ้ เมื่อคืนนี้ ฮัก ฮักของคอเลยมั้ง โอ้ <laughs> ขาดที่เก็บไว้ยากเนาะ <laughs> เจ้ากรรมนายเวรที่เก็บบุญให้เลยก็มาท่วงก็ สิมีบุญเนาะ เหมือนคนถือลอตเตอรี่แล้วพี่น้องจักมาแต่ไหนยืมเงินไปแต่เถิง <laughs> มาเบิดเนาะ จื้อบ่ได้ก็มาคือกันละคนที่มีบุญเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นก็อยากได้ส่วนบุญเนาะ ปู่บุญช่วยปุญญาปาโลร่วมสร้าง ธนาคารโลหิต โรงพยาบาลหัวตะพาน นะตึกสงอาพาธในสามร้อยบาท นะนอกจากนั้นวันนี้ทางคุณแม่ พิไลวรรณทากุ นะพร้อมญาติญาติญาติธรรมทุกๆไป นะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อครูเสริมศักดิ์ทากุ นายกิตติเดชทากุ นะพร้อมญาติญาติที่ร่วมรับไปเจ้ากรรมนายเวร นะร่วมบุญบำรุงพุทธศาสนา นะทุกอย่างทุกรายการเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็ญาติธรรมต่อ ยอดบุญนี่แม่รอนดาวยี่สิบบาทแม่จันทาอุรารักษ์ จักบาทแม่จันทา สี่สิบบาทแม่ตุ้ยหนึ่งร้อยบาทแม่เตียนห้าร้อยบาทแม่แจ๊สามร้อยบาทแม่ลำไย หนึ่งร้อยบาทแม่วอนห้าสิบบาท แม่เข็มมาห้าสิบบาทแม่ชีสายพิน หนึ่งร้อยบาทแม่สวัยสี่สิบบาท นะรวมเป็นหนึ่งพันสามร้อยบาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาคงจะพร้อมเนาะ นะเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีการ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไผ
ถ้าไผอยู่บ่
ไอ้ ยายวันจุด ว่า เออเอา
อยู่กันไปจุดซะติ
เออเอาไปแจกดูแลดูแล เอาเอาคงจะพร้อมต่อไปเจริญพรคุณแม่พิไลวันทาโก จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพร
ค่ะขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีพราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ
เนาะ
แสงเทียนส่องสองพันปี ที่พ่อจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำปี แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทางศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่โลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนรอน ปวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ที่สีลังปฏิทาจา ศีลเป็นที่พึ่งในเบื้องต้นกัลยาณานัญจะมาตุกัง ศีลเป็นมารดาเป็นบ่อเกิดของกัลยาณธรรมความดีทั้งหลายอโมขังสัพพธรรมานังศีลเป็นประมุขเป็นประธานของธรรมทั้งปวง สีลังพลังอปติมัง ศีลมีกำลังไม่มีสิ่งใดเปรียบ สีลังอาวุธมุตตมัง ศีลเป็นอาวุธในการทำลายข้าศึกคือกิเลสอย่างสูงสุด สีลังอาภรณังเศรษฐัง ศีลเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับกายวาจาอย่างประเสริฐ สีลังกวัจจมปุตตัง ศีลเป็นเกราะป้องกันภัยป้องกันเวรในวัฏสงสาร ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอด ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พึงนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมาทานพระไตรสรณคม และก็เบญจศีลอันเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อความสุขสงบร่มเย็นแห่งชีวิตโดยตนเองว่าพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
สาธุ อามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ต่อไปจะได้ ทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อครูเสริมศักดิ์ทากุ ทำบุญครบรอบวันชาตการจักปีก็เจ็ดสิบแปดบ่นะ กันพอยังอยู่นี่แต่เจ็ดสิบแปดปีเนาะ เดี๋ยวรอกันก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง ปีมาปีมา ครบรอบวันชาตการเจ็ดสิบแปดปีแล้วก็อุทิศให้นายกิตติเดชทากุพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้พิจารณาปองธรรมสังเวช ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้เราท่านทั้งหลายก็ ใบหน้าไปสู่ความตายเหมือนกันเช่นนั้น นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อานิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจา มาริงสุจามาริสเล ตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอตสังสโย สาธุพร้อมกันเลย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
มอบให้เด้อไปเป็นยกถวายจะได้ถวาย ผ้าไตรจีวร หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับถ้าพระคุณหลวงตาไม่ สะดวกคาดคั้นนะขอเมตตาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ อนุโมทนาบุญ แก่สายทานศรัทธาญาติโยมด้วยนะครับ ไปไว้ไปไว้ให้เดี๋ยววันวางด้วย วางเส้นผ่านจะหมดเย็ดแขน ทำบุญให้พระเยซูเสริมเรื่องมาเนี่ยเด้อ ก็ไปเตโก ถึงแก่กรรม คงจะพร้อมน้อต่อไปน้อมจิตน้อมใจ บูชาพระรัตนตรัย ถวายบูชาเข้าพระพุทธ มัตตกภัตตาหารตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานัง
ปริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจุจโยโหตุ
อิมั
อิมัง
ง สุปพยัญชนะสัมปันน
สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนั
โอทนัง
ง อุทกังวรั
ทกังวรัง
ง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำมันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานเอง อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
มาตกาภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
ติจีวรานิ
อิจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนจยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกาภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
ติจีวรานิ
อิจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานั
ญา
ง
ตกานัง
การกตานัง
การกตานัง
สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตัง
ทีฆร
หิตายะ
ตัง หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อม ถวาย
มาตกาภัตตาหาร
มาตกะภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ของพระส
ของพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงร
โปรัดจงรับ
บ มาตกาภัตตาหา
มาตกะภัตตา
ร ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโย้ชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประกา
ขอความสุขทั้งสามประการ
ร คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
ในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิด
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่
ให้แก่
คุณพ่อครูเสริมศั
คุณพ่อครูเสริมศักดิ์
กดิ์ นายกิตติเด
นายกิติเดช
ช ทากุ
อากุ
เป็นต้น
เป็นต้น
และขออุทิศให
และข้ออุทิศให้
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจา
ครูปัชฌาย์อาจารย์
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
ธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุรพาจารย์
อาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดา
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนาย
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณี
พระแม่นางธรณี
ตล ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุกา
และอนุโมทนาสาธุการ
ร เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจาก
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
ไป
แห่งเครื่องดองสันดา
แห่งเครื่องรองสันดา
น นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโห ตุ
สาธุ เออมาแม่แม่จะข้ามายกให้ใจวันแม่ถือมา ให้เป็นยกให้เจ้าไปจับเด้อนางยกขึ้นมาเลี้ยงกันปีเด้อปีเลี้ยงนางกระดานปีเดิมา
ให้เพิ่นยกว่างไว้เลยแต่ของอยู่จับ
เออ เอามาเบิดกันเป็นพระเขาแล้วพระ ตั้งก็ตั้งก็ ไปว่างไว้กันไปแก้เองว่างกันเดี๋ยวไปจับ ขอหน่อยขอ เขามาไปเขามาไกลๆเด้อบ่ายเด้อ เขามาเขามา เข้ามาเลยเด้อเข้ามาเลยจับนั่งกันเอาไปแก้จับเพื่อนเอา ที่ได้มีพี่มีน้องมาหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ปฏิสังขายโยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันตนายนาวิปุสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติติยายาปนายาวิหินสุปรติยาพระมัจจริยานุขหายาอิติปุรา จะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตระจะเมภวิสติอนวัชตาจะมาสุวิหารโรจา ติ เอาเป็นนางตามสบายเด้อบัดนี้เด้อ ฮะ เอาไปรับไว้แล้วเนาะได้ละเอาถวายน้ำดื่มเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เออ